สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะพาทุกคนมารีวิวโรงเรียนไทยนิยมสงเคราะห์นะคะ ว่าโรงเรียนไทยนิยมสงเคราะห์ของเรานั้นมีอะไรบ้างไปดูกันเลย โรงเรียนของเรานะคะ มีสระว่ายน้ำเพื่อให้นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สามและชั้นประถมศึกษาปีที่ห้าได้ว่ายน้ำนั่นเองค่ะ เพื่อเป็นทักษะในการช่วยเหลือผู้คนที่จมน้ำและนักเรียนคนใดที่ว่ายน้ำเก่ง ก็อาจจะมีสิทธิ์ที่ครูคัดตัวไปแข่งได้นั่นเอง และโรงเรียนของเรานะคะ ยังมีลานอเนกประสงค์ที่เอาไว้เข้าแถวและจัดกิจกรรม และยังสามารถเล่นกีฬาทั้ง ห้า ประเภทได้ เช่น บาสเกตบอล ฟุตซอล และวอลเลย์บอล และแบดมินตัน และก็ตะกร้อนั่นเอง และโรงเรียนเรายังมีธนาคารขยะเพื่อให้นักเรียนได้รู้จักการคัดแยกขยะ ว่าอันไหนขวดใส อันไหนขวดขุ่น อันไหนขวดพลาสติก และกล่องลัง และโรงเรียนของเรายังมีโรงอาหารเพื่อให้นักเรียนได้รับประทานอาหารในตอนกลางวัน หรือตอนพักเที่ยงนั่นเองค่ะ บางคนก็กินข้าว บางคนก็กินขนม นั่งกินขนมและเม้าท์มอยกับเพื่อนๆทั่วไป และตรงนี้เป็นจุดรับอาหารนั่นเอง และโรงเรียนเรายังมีสหกรณ์ร้านค้าเพื่อที่ให้นักเรียนได้ซื้ออุปกรณ์การเรียนและซื้อน้ำและซื้อขนมในตอนพักกลางวันนั่นเองค่ะ และไม่ได้มีแค่ห้องสหกรณ์อย่างเดียวนะคะ โรงเรียนเรายังมีห้องขนมอบ เพื่อให้น้องๆชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งและมัธยมศึกษาปีที่สองได้ฝึกทำขนมเป็นอาชีพนั่นเองค่ะ และโรงเรียนของเรายังมีธนาคารโรงเรียน เพื่อให้นักเรียนทุกคนได้รู้จักการออมเงินและการประหยัดเงินนั่นเองค่ะ และโรงเรียนของเรายังมีที่นั่งสำหรับน้องอนุบาลและน้องประถม เพื่อที่จะให้มารอผู้ปกครองมารับจากการเรียนหนังสือเสร็จหลังเลิกเรียนนั่นเองค่ะ และยังมีแปลงผักและสนามฟุตบอล เพื่อให้นักเรียนได้เล่นกิจกรรมและกีฬาฟุตบอลนั่นเองค่ะ และที่ขาดไม่ได้อย่างหนึ่งก็คือ สนามนี้สามารถจัดกีฬาสีได้นั่นเองค่ะ และโรงเรียนของเรานะคะ ยังมีห้องสมุดอิเล็กทรอนิกส์เพื่อให้นักเรียนได้ค้นคว้าหาความรู้ค่ะ และเราเก็บบรรยากาศในห้องสมุดมาฝากค่ะ ห้องสมุดนี้สามารถใช้ได้ทั้งน้องอนุบาลถึงพี่ๆมัธยมศึกษาปีที่สามนั่นเองค่ะ และยังสามารถยืมหนังสือกลับไปอ่านที่บ้านได้นั่นเอง และไม่ได้สามารถอ่านได้แค่หนังสือนะคะ สามารถทำการบ้านทำรายงาน เพื่อที่ทำให้เสร็จแล้วกลับบ้านไป จะได้ไม่ต้องทำการบ้านนั่นเองค่ะ